ไหลปุยหลุยไปสวยไหลไปสวยโอ้โหวิกกี้น่ารักมาก น่ารักมากเคด้วย โจรสวยมากแล้วก็ไหลปืนต่อคูณสามสองแล้วดีโอ้โห อัตราการแตกนะครับที่เข้ามา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้สามทุ่มสามสิบสี่นาที คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้พี่เขือพามาอยู่ที่เกม Wild Bounty Showdown นะฮะวันนี้จัดงบมา เจ็ดร้อยถ้วนนะครับผมมา bet รัก bet love กับเกมนี้ bet สิบก่อนแล้วกัน เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับพี่เขือวันนี้ด้วยนะฮะ ไหลปุยหลุยไปสวยไหลไปสวยโอ้โหวิกกี้น่ารักมาก น่ารักมากเคด้วย โจรสวยมากแล้วก็ไหลปืนต่อคูณสามสองแล้วหกสิบสี่โอ้โหม่วง scatter มาเพื่อ เชี่ย scatter มาเพื่อ กำลังไหลสวยๆพันเก้าเจ็ดสิบเอ็ดไม่น่าจะไปต่อได้นะ ไป bet ยี่ต่อครับ เฮ้ยเปิดมาสวยเลยอะ งบเจ็ดร้อย กำไรกับสองพันแล้วอะ ดีโอ้โห อัตราการแตกนะครับที่เข้ามา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้สามทุ่มสามสิบสี่นาที เชี่ยกำไรห้าพัน ไวเวอร์ ไอซื้อยัดพันห้า ไวเกิน ไม่ต้องคิดเลยเลยนะซื้อยัดได้เลยครับ พันห้า โหไม่มาโคตรไวครับทุกคน อืม เหลือสอง ไหลได้สวย ไหลได้ดีครับคูณร้อยยี่สิบแปดไม่ไหล พันหกไม่โคตรน่าไหลต่ออ่ะทุกคน อะไรครับเนี่ยซื้อพันห้าได้กำไรประมาณห้าร้อยสิบหกบาทไม่ประมาณได้ห้าร้อยสิบหกบาท ยัดเบ็ดห้าสิบเลย เข้าฟรีนะ อุ้ยเกือบไหล เฮ้ยกำไรแม่ง ห้าพันสามแล้วเนี่ย โอ้ยวัยรุ่นใจร้อนครับซื้อยัดเลยสามพันเจ็ดห้าสิบ วัยรุ่นใจร้อนครับ ไป แล้วมาดูกัน ว้าวฟรีนี่ฟรี แล้วมาดูกัน แต่เหอะกูได้ศูนย์บาทอยู่เลย ไอ้เย็ดแม่ เออร้อยหนึ่งมาแล้วโอ้โหลายโคตรน่าไหลต่อแม่งเสือกไม่ไหล หมวก หมวก ไม่ให้กูอีก พันสามแปดสิบครับทุกคน แม่งไม่ให้กูอีกโอ้ สวย อืม ดี วิกกี้มา อืมไหลโคตรดี สวย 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 โอเค แปดพันแปดหกสิบ เอาเรื่อง หกพันเก้าโอ้โหซื้อสามเจ็ดห้าศูนย์กำไรหนึ่งหมื่นแล้ว ท้ายพายุ อืมท้ายพายุ กำไรหมื่นหนึ่งโอ้โหแม่งไม่ไหลต่อยัดเข้เอ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่ง ร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทไม่หนึ่งร้อย โอเคพอละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมก็อย่างที่พี่เขียวบอกนะคลิปนี้และทุกๆคลิปจะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเป็นอันขาดนะครับ ใครอยากขอเกมอะไรหรือว่ามีเทคนิคอะไรมีสูตรไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งและแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับทุกคน